เจ้าชะตาเกิดข้างขึ้นหรือข้างแรมคะ
ก็คือ
ข้างขึ้นขึ้นเท่าไหร่ ขึ้น 12 ค่ำกฎในการหาดิถีคือเดือนอยู่ตรงไหน ให้
นับหนึ่ง
นับเป็นหนึ่งใช่ไหมเหมือนเมื่อกี้นี้ที่ครูเริ่มสตาร์ทเลย ขึ้นหนึ่งค่ำเลย แล้วเดินตามทักษิณาวัตรทักษิณาวัตรคือการเวียน
ขวา
ขวาตามเข็มนาฬิกาเดือนอยู่ไหนลูกไหนอันนี้พอดีเป๊ะเลย
หนึ่ง
อ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ใส่ดิถี
สี่ห้า เจ็ด แปดเก้า
อ่ะตะติ้งต่างตะติ้งโหนถ้าเจ้าชะตาเกิดแรม 12 ค่ำล่ะคะ ทำยังไงเมื่อกี้เอามาเช้าพี่ออสสอนคนเดียวดีกว่า <laughs> ถ้าเกิดแรมครูบอกแล้วใช่ไหมว่าแรมอ่ะมันจะต้องผ่าน
15
ขึ้นหนึ่งค่ำมาก่อน จำไว้เลยพอเจอใครใครที่เกิดข้างแรมนะให้บวก 15 สมมุติวันนี้แรม 12 ค่ำ ก็ต้องเอา 15 บวก 12 เป็น
27
27 แล้วเดินไปกี่ช่อง
27 ช่อง
27 ช่องแล้วใส่ดิถี อ่ะทีนี้เรามาเขียนดวงกำเนิดนี้พร้อมกันเลยนะคะ ทักษะแผนภูมิที่ 1 ปี ทักษา